น้องๆนี่ นี่คือสภาพ สระเป่าลมของเรานะครับน้องๆซึ่ง น้องหมูไว้นี่อ้วกใส่นะครับพ่อสันก็เลยต้องรื้อมาใหม่หมดเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาด แล้วก็
ทำความสะอาดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเออเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เพราะว่าตรงพื้นตรงนี้ครับน้องๆนี่มันเป็นเม็ดทราย นี่เห็นไหมมันเป็นเม็ดทรายลูก เป็นเม็ดทรายเราต้องทำความสะอาดเอาเม็ดทรายออกก่อนไม่งั้นนี่
ถ้าเมื่อวานเมื่อวานก็
ฮะ
ก็ลูกเห็บตกมันก็ตกลงพื้นนี้ด้วย
เออ ถ้าไม่เอาเม็ดทรายออกมันจะทำให้ยางเรารั่วเมื่อวานเราซ่อมไปทีแล้วแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวพ่อจะรื้อไอ้นี่ออกหมดเออหยิบออกพวก เฮ้ยหยิบไปทิ้งปุ๊บกะอย่ามาทิ้ง นี่อย่ามาทิ้งตรงไอ้สระน้ำของเรานี่เห็นไหมเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนอันนี้เป็นเป็นกระสอบทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไวนิลออกเพราะมันเป็นเหล็กตรงนี้มันเป็นขี้สนิมนี่มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวพ่อต้องเก็บก่อน เดี๋ยวเราพับไวนิลเก็บกันก่อนเนาะ ไอ้หมูไว้ช่วยพ่อพับไวนิลหน่อย ไว้ อ่ามามาช่วยพ่อพับไวนิล กำให้ลูกกำปุ๊บกำปุ๊บปุ๊บนี่นี่กำฝั่งนี้ ไว้กำฝั่งนี้ลูก อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาฝั่งนั้นฝั่งนั้นก็ได้หัวนั่นหัวนั่นเออหัวมันลูกหัวหัวถือทั้งหมดถือทั้งสองแผ่นกับลูกเออนั่นแหละถือทั้งสองแผ่นเออมาพับเออ เดี๋ยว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 เออ
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อน พับก่อน นี่เราเก็บ ไวนิลอันนี้เราเก็บมันไม่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะเอากระสอบใส่แทน เพราะว่าหัวเดี๋ยวให้น้องๆดูก่อนนี่ยี่หวะเออ นี่
โอ้
เออมันเป็นตัวหนังสือ โอ้ นี่น้องๆเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่เห็นไหมมันเป็นหัว ตาไก่แบบนี้แล้วมันเป็นขี้สนิม แล้วเวลาเด็กๆเหยียบเข้าไปมันทำให้สระเราเป็นรูเก็บไว้เนาะเราจะเก็บไว้นี่ไว้ก่อนมาแล้วนี่เราไม่จะไม่ใช้สักอัน อันนั้นมันขัดไม่ออกลูกยี่หวาโอ้ยมันเปื้อนหมดเออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นเดี๋ยวขัดอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาไปเอา ไปหาไม้กวาดทางมะพร้าวมาก่อนลูก ไว้ อันนี้มันต้องตากก่อนนะเนี่ย พ่อต้องตากไวนิลก่อนนะ ตากไวนิลก่อนค่อยเก็บ ไม่เอาไม่เอามาขัดไอ้ฟองน้ำไม่เอามาขัดหรอก จะต้องฟองน้ำเอาเก็บเอาล้างแล้วก็เก็บเดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดเอา อันนี้พ่อลืมตากเดี๋ยวต้องตากก่อนนี้ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราปูตากไว้ตรงนี้มา เดี๋ยวเราเก็บกระสอบออก หวยไปหานั่นมาไปหาไม้กวาดทางมะพร้าวมา
หลัง
อ่าอันนี้เราเก็บกระสอบออกก่อน นะทีนี้ อันนี้คือไม้กวาดทางมะพร้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อกวาด
แต่ว่าปวดเลย
นี่ครับน้องๆเดี๋ยวเราจะต้องเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาทำความสะอาดเดี๋ยวก่อนหมูไว้หมูไว้ขยับมาฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวให้ยิหวาฉีดน้ำ อืม เราต้องกวาดเศษ ทรายเศษหินออกให้หมดนะฮะ นี่ อ่า ตัวนี้ก็ลูก
ขอกวดหน่อย
ฮะ
ขอกวดหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวพ่อกวาดก่อนเดี๋ยวก็หมูไว้ค่อยกวาดลูก เดี๋ยวต้องกวาดเอาเศษขี้ทรายเศษอะไรออกให้หมดก่อน
หน้าตัวเอง
อืม ระวังระวัง
วางอย่างนี้
ที่ว่าฉีดน้ำลูกเออเราขัด อันนี้ออกก่อน เราขัดเศษอะไรนะเขาเรียกว่าเศษทรายเศษหินออกก่อน หมูไว้ถ้าสมมุติว่า เสร็จแล้วนะขัดออกเสร็จแล้วหมูไว้ห้ามเอา ห้ามเอาทรายห้ามเอาอะไรมาเล่นตรงนี้นะลูก อ่า ห้ามเอาทรายนะลูกอ่ะนี่ ทรายครับขี้เหอะห้ามเอาอย่างมาเล่นนะนี่เดี๋ยวเราต้องกลัวทำความสะอาดให้ก่อน
ห้ามเอา
จีว่าโฮดโฮดนี่ก็ลูก เออหมูไว้นี่หมูไว้ขยับมาลูก
เฮ้ยปลาดุก
เดี๋ยวกระล่างลูกกระล่าง แต่เราต้องทำความสะอาดบริเวณนี้ให้สะอาดก่อน เอาล้างฝั่งนี้มาล้างฝั่งนี้ลูก เออ ฉีดดีๆหดดีๆ ไว้อันนี้ไปทิ้งขยะหน้าบ้านลูก เอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านเนอะ เออ หดไปฉีดจันกับเปียปอเปียนหันก็หันก็มาโดนปอ เออฉีดธรรมดาฉีดฉีดที่มันบ่โดนคนอื่นนั่นเด้อหันก็ฉีดเจี๊ยปอเปียหมด นะฮะวิธีการแก้ไขปัญหาของเราคือเราจะเปลี่ยนจากไวนิลนะครับน้องๆมาเป็นตัวกระสอบกระสอบมันไม่มีปุ่มนะฮะ ไว้ก่อนลูกไว้เออวางวางไว้ ไปพอซอกหากระสอบเก่า ปลูกกัน อ่ะมีปัญหานิดหน่อยนะครับน้องๆก็คือกระสอบไปหาดูแล้วไม่พอนะครับเดี๋ยวเรามาใช้ครีมนะครับเราจะดึงเจ้าตัวตาไก่ตรงนี้ออกทุกจุดเลยนะครับที่เป็นไวนิลของเรา ที่ว่าเอาสายยางออกไปข้างนอก อ่ะยิหวานยิงดึงมุมฝั่งนั้นไปเอาขาสายยางไปไว้นอกเออ
พ่อเก็บไม่ให้เล่นแล้วใช่ไหม
ไม่พ่อจะซื้อให้ใหม่
อ่าดึงไปลูกดึงไปสุดเลย
แล้วพอยัง
ดึงไปฝั่งนู้นเออวาง
ไม่ให้เล่นแล้ว
อ่าวางเลยลูกอ่า โอเค
บาบาแบบนี้
ดึงมาฝั่งนี้นิดนึงดึงดึงเออดึงตรงนั้นดึงมานิดนึง โอ้พอแล้ว เออโอเคฮะเออวางอ่ะไปดึงมุมโน้นใหม่ไว้ไว้ขึ้นไปข้างบนอย่ามากวนลูก ฮะดึงฝั่งนี้นิดนึง ดึงดึงดึง อ่า
ยี่แบบเป็นคนจับสายยางนะแต่พ่อเป็นคนร้ายอยู่จับสายยาง
เดี๋ยวให้แม่เสียบปลั๊กมาก่อนลูก ต้ม มันต้องมีการตรวจเช็คก่อนนี่ อืมเสร็จแล้ว มา
โอเคจะไปเปิดหน้า
ทีนี้เราต้องมาดู อึ๊บ <coughs> ยังยังยังไม่ต้องเปิดน้ำลูกยังไม่ต้องเปิดน้ำต้องมาดูก่อนมันรั่วตรงไหน โอ้นี่ไง โอ้รูใหญ่
เอาอันนั้นปูเอาก็ถ้าไปปูมันก็
ตรงนี้มันรูใหญ่ลูกต้องเอากาวมาติดเพิ่ม ข้างล่างแต่น่าจะหัวตอนนี้จุดละ ตอนนี้พอสันได้เมื่อเมื่อกี้ลืมอัดนะฮะได้ซ่อมตรงที่รั่วแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่อยู่อยู่ดีมันก็ต้องมีเสียงลมออกอยู่ ครับมันบรรเทาได้ระดับหนึ่งนี่เห็นไหม มันก็ยังมีเสียงมันก็ยังมีลมออกต้องล้างก่อนเมื่อกี้เราล้างไปละรอบนึงล้างด้านหลังนะฮะแต่ว่าเราตอนนี้เราล้างด้านหน้าก่อนดีกว่า อ่า ตอนนี้เรา ล้างสระทำความสะอาดเลยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้รอแค่เปิดน้ำใส่สระ น้ำบ่อที่เรา มีไว้ในบ้านแล้วก็เดี๋ยวเรารอเต็มแล้วก็เดี๋ยว จะให้เด็กๆลงเล่นนะครับ ข้อตกลงเราคืออะไรเวลาลงเล่น ห้ามอะไรห้ามอ้วกห้ามอ้วกใส่สระไม่งั้นจะไม่ได้เล่นเนาะ
ถ้าถ้าอยากอ้วนต้องอ้วนไปข้างนอก
เอออย่าให้น้ำเข้าปากอะ ตกลงนะครับ ช่วงเวลาที่เรารอนะครับเราก็มาสูบลมอันนี้ก่อนนะครับน้องๆสูบลม
สูบลมก็
สูบลมเจ้าตัวห่วงยางเราก่อน ทำไมมันอันนี้นี่
ยิหวา เห็นมันรั่วตรงนี้นะแต่มันแต่อยู่ไม่เห็น
เรียบร้อยแล้วยิหวาลงลูก ต้องเติมลมอันนี้ก่อน เรียบร้อย เราใส่ข้างในรอก่อน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเต็มก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวเราให้เด็กๆให้ยิหวาให้หมูไว้
เต็มเยอะ
นั่งเล่นกันในสระหน้าบ้านนะครับตอนนี้ก็หน้าร้อนนะฮะ
เต็มเยอะ
เดี๋ยวรอเนาะรอน้ำเต็ม
เต็มเต็ม
เป็นไงบ้าง
ไอ้ใหญ่ แม่ขอกินขอกินนมหน่อย
เดี๋ยวไปกินในห้างจะไปอ้วกใช่ไหม
อืมเมาหลุดมันจะอ้วก
ตัวเกยต้นนมลงในสระอยู่
ตอนไหนอ่ะ
ปีแล้ว
อีกแล้ว
แล้วก็เดี๋ยว
พอโดนน้ำ
นี่แฮม
หืม
พอโดนน้ำมาหัวโดนโดนไหนมาหัว
เออ มันเป็นอย่างโลกตามสภาพหัวก็เติมลม นี่เลยอืม มันหัวก็เติมลมเอา มันตึงป้ามันตึงบ่อยู่ลูก
ตอนนี้
ปอกแต่แปะแต่ป้าล่ะ ก่อนมันรู้ก็เคยซื้อไหม
ไปที่แก
อืม
ที่แก
<coughs> ไหนลอยสิ เออนั่นคือลอยเลยนะ
ไว้
อ๋อมันนอนมันนอนบนห่วงยางเออนอนบนห่วงยางเนี่ยนะ
ไว้เอาใส่ไว้ที่จานแล้ว เอาต้องมาชีดโอเคดิใส่ดิไม้เดี๋ยวมาต้องเอามาชีดบอสเลยหัวอยู่ตรงนี้ห้ามตัวเองมาหา หัวอยู่ตรงนี้ไม้ห้ามมาหา ดูแบบนี้ เรื่องเย็นอันนี้ เรื่องเย็นโอ้ยพอ
คือ
ไอ้คนนี้กะ ตัวเองใส่ตัวเองใส่ตุ้ย เธอเสื้อสมมติไปเดี๋ยว ยูบอกว่ายูพาอะไร ฟังแม่
แต่มีเมษายน สุริยะปราคาเต็มดวง
อามาเบได้
เปลี่ยนเป็นปรากฏการณ์สุริยะสุริยุปราคาเต็มดวง เต็มดวงยาวนานสิบสี่นาที
เอาแล้ว
อ่าหมูว่ายไปซีหน้ากันลูกไปซีหน้ากันเล่นดีกันดีๆเออ เออนอนนั่นเออนอนเล่นน้ำนี่นะ มันน้ำมดจูฮะม่อเนาะ <laughs> มันลอยบนน้ำนี่นะนั่นตีนอนน่ะไหนนอนนอนบนชายหาด เออ <laughs> ถ้าขาดสระน้ำนี่ตัวเขาจะอยู่บ่ได้แล้วนี่เด็กๆนี่